Say ah.
สองมือกราบลงที่ตรงกลีบหอยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับเกม Marvel Rivals นะคะ เนะ ปึ้มค่ะ จึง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 ค่ะอุ้ยสวยสง่าราศีเวอร์ คือนี่ skill มันเลิศนะคะ คือแบบว่ายิงกระแสจิตเวอร์ แล้วก็ นี่ค่ะ ถ้าเผื่ออยู่ในร่างเพชรมันก็จะต่อยแทนนะคะคุณ แล้ว ulti คือเลิศมาก skill แบบล่อลวงผู้ชาย ปึ้ม มันจะยิงกระแสจิตออกไปนะคะ แล้วพอมันถึงระยะเวลาหนึ่งปุ๊บมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดึงมาหาเรานั่นเองนะคะ ติด stun ไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนฉลาดหน่อยเขาก็จะลุมกระทืบตัวที่มันในนี้ให้นะ ซึ่ง stun เราเนี้ยมันนานกว่า Doctor Strange อีกนะคะ แล้วก็ skill shift ถ้ากลายเป็นเพชรแล้วเนี่ย เอ่อพวกพลังโจมตีพลังเวทอะไรต่างๆ มันก็จะโจมตีเราเบาลงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็นี่ค่ะ skill E นะ ก็คือ นี่ถ้าเผื่ออยู่ในร่างเพชรมันจะจับพุ่งค่ะ แต่ถ้าเผื่ออยู่ในร่างธรรมดาเนี่ยมันจะยิงเวทมนต์เขาเรียกอะไรนะ ดึงวิญญาณออกมานะคะ แล้วยิงเนี่ยทะลุผ่านออกไป แล้วพอมันแตกปุ๊บมันจะระเบิดปึ้มเลย คือแรงแรงมาก ส่วนคลิกขวานะคะ เป็น skill ปล่อยโล่ออกไปนั่นเองนะคะ เออ เหมือนกับเอ่อซิกมาใน Overwatch แต่ถ้าเผื่อไปคลิกขวาในร่างเพชรก็คือเตะกระแทก ถ้าเผื่อเราเตะกระแทกไปโดนกำแพงจะโดนแรงมาก แต่ถ้าเผื่อไม่โดนกำแพงจะเบาเบาเบาอยู่เลย แล้วก็ skill พิเศษเพื่อนรักนะคะ เป็น skill ชื่อว่าเชื่อมจิตย่อย ก็คือมีแมกนีโตกับอีนางผีเสื้อนะคะ ก็คือมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันอีสองคนนี้มันสามารถแบบว่าแยกร่างออกมาได้อะเนี่ยพอเวลากด C ปุ๊บมันแยกร่างออกมาได้นะคะ เลิศอยู่เนาะโอเค เราลองไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะยังไงนะคะนี่ ความเลิศความอะไรมันจึงมันปังไปหมดค่ะ เจอกันในเกมเนาะ อุ้ยเลิศ
Get ready.
มาค่ะ นี่
You're a shooter like me.
สก ที่มันมาจาก skin นะคะ
There's no shooter like me, buddy.
คือเลิศ และนี่ที่แบบว่าได้มาฟ รี
Never figured I'd have something in common with a potted raccoon.
จุ๊บ จุ๊บหอยมันหนึ่งแมตช์
This is a nice spot.
นี่ค่ะ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยอุ้ย ปังนะคะ
The battle starts in five,
ชุดกูคือเวอร์เลย
three,
มาค่ะ
two,
อันนี้ด่านอะไรเนี่ย ลืมไปละ เอาด้านรถ
Be strong together.
Some uninvited guests.
Query. The Montesan formula eliminates vampires.
จริงตรงนั้นมีคนหนึ่ง
Our allies elected to use it.
I once decimated an entire species with lots of magic.
ตาบอด
Mental domination!
โอ้ยยิงวิญญาณไม่โดน
I disappear.
ข้างหลังเราโดนอะไรกันเนี่ย
Exquisite!
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำไม่โดนไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ต้องเดินไปไกลมากนะ
The end has come.
Be strong together.
Goodbye.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระทืบ <laughs> กระทืบมันเลยค่ะ
I've already forgotten.
I like the cold. You're halfway there.
ค่ะ
Keep going.
โอ๊ย นี่ ปั๊ม <laughs> ระเบิดค่ะ เป็นไรเอ่ย Your mind is mine พลัง พลังคลื่นหอยมหากาฬ
Almost there. Don't turn back now.
มานี่ ทุ่มแล้วเตะ <laughs>
This is real firepower! Don't mind me.
แบบ
A nice deep breathe.
จะบอกว่าอีท่านี้แรง <laughs>
Sorry, Frank, but I'm sure you'll.
โอเค
Keep up the momentum.
โคตรโหดค่ะ ฮึบและต่อยเตะกระเด็น ปับปับ
A nice deep
ไม่กลัวนะคะ เพื่อนเราฮิวเลิศค่ะ แต่เพื่อนเราข้างหลังเป็นไงบ้าง
Never miss!
โอ้
Us against the world.
ขอโทษขอโทษขอโทษ เราไอ้นี้เกินไปหน่อยนะคะ
A nice deep breathe.
มา
I was fine.
เออกูกระทืบกูกระทืบค่ะ
It'll be nice to see Avengers Tower once more.
โบ๊ะ
It's the grand finale.
I will
ถ้าจีเนี่ยถ้าเผื่อมันจีไปนานๆเข้ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ต้องบอกก่อน มีอะไร <laughs> What กูเกิดกับอีนี่สองรอบแล้ว
I'll patch you up.
โอ้ยถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อมันอยู่ในร่างเพชรเนี่ย ไม่สามารถ โอ๊ย ไม่สามารถละ คือตอนที่นะ Executioner มัน
I'm back.
อยู่มันไม่สามารถแบบว่า
And now there's hellfire to pay.
ละทำให้มันลงเราได้นะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
I suck.
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เรายัง เรายังเลิศอยู่นะคะ
I still need more power.
อุ้ย
Getting this robot to Avengers Tower should be simple enough.
กระทืบ <laughs>
Your mind is mine.
แต่
You're halfway there. Keep going.
แรงนะคะไอ้ท่าดึงวิญญาณเนี่ย
It's okay.
จะบอกให้
You need me.
อย่ามาทำเป็นเล่น มาค่ะ เราไม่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 เสนอหน้าไปไกลเท่าไหร่ อยู่แค่นี้แหละ นี่กันไว้ค่ะ อย่าอย่ามาง่ายไป ยิงโล่แม่นะคะ
Almost there. Don't turn back now.
อ่ะเอาออกไปก่อน
I suppose that helped.
ยิง
Vehicle reached the checkpoint. Keep up the momentum.
ไอหินเนี้ยมันมันมันตีไม่กระเด็นนะคะ โอ้ยติด stun ติด stun ติด stun โอ้ยลูน่ามึงไม่ยิงกูเลย ไม่เป็นไรค่ะ
Can't be rid of me so easily, I'm afraid.
มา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 ยีนี่ Punisher มึงมังอาจ
Mental domination!
Be right.
Us against the world! They're right behind you. I have faith in you, Herbie. I was fine, but thank you.
โอ้โอ้เวอร์เวอร์เยอะเกิน เยอะเกินวิ <laughs> หายไปเลย โอเค ไป
Maxima, the mutant threat, shows her true colors.
เฮ้ย เลิศเพื่อนเรามันเลิศค่ะ ยิงฮิวกูมาหน่อยไหมล่ะ โอเคค่ะ ทีนี้มันโดนสอยอยู่ข้างหลังอะเนี่ย
Another unsuspecting foe.
แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ปล่อยให้มันเสนอหน้าอยู่ข้างหลังอะละ
I suck.
I have faith in you, Herbie.
That's it! Don't let anything stand in your way.
กระทืบกระทืบ
Did you even train for this?
บังอาจนะคะ
Be your best self.
กระทืบ กระทืบให้เละ
I don't have to be center stage.
ค่ะ อันติเรามาแล้วนะคะ
So close!
กระทืบให้มันแตก
This is your big chance!
Another unsuspecting foe.
ต้องการเอาไว้
Hurt forward, I like it cold.
Next time, just leave it to me.
แล้วเราก็รีบออกมาจากสถานะ เออ อยู่ ในสถานะเพชร
The current score is
แป๊บเดียวพอนะคะ เพราะว่ามันตีใกล้เนาะ
three, two, zero.
ที่มาสุดอีฝั่งตรงข้ามมันทะเลาะกันนะคะ มันบอกว่าเนี่ยเพื่อนเพื่อนมึงแบบมึงได้ มึงได้แบทแบบแบท Emma ไปไปเป็นแบบอยู่ในทีมนะคะ
They'll be coming in thirty seconds.
ไอ้ทามันก็เลยบอกว่ามึงหยุดเล่น
Stay strong.
Emma เดี๋ยวนี้นะนี่เนาะแรงเวอร์ Emma มันมันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ แต่ว่า skill มันเยอะเนาะ แล้วก็เพื่อนเราฮิวดีด้วยประเด็นอะนี่เราดูท้าต่อยนะคะ ปึงปึง <laughs> เป็นการยิงพลังแบบพลังจิต เอาฉีดสเปรย์ ค่ะ
The battle starts in five, four,
ว้ายมาไฟโปรแล้ว
three, two, one. Be your best self. They say that music brings the world together.
ถอยกลับ มา
But right now, I think we need
โอ้ถอยกลับมา
Welcome.
I suppose that helped.
ใครวะ
I found one of them.
โอ้ยเจ็บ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 อะไรไม่รู้เออมันอยู่ข้างหน้าก็อย่างนั้นนะ
My Don't step on lava.
กูทำลายทิ้งหมดค่ะ
That fucking hurt.
คือมันมันตอนนี้มันดันเราให้ให้
Full glory.
คือมันในเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมันทำให้เราไม่ได้ฮิวอะเมื่อกี้คือ มันกางต้นไม้ไว้ข้างหลังเรานะคะเราก็เลยไม่สามารถได้รับฮิวจากเพื่อนๆได้ไม่เป็นไรนะเราจะเริ่มใหม่ค่ะ
Queen's reign isn't over.
ultimate เราสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ
My power is still building.
Hey team, enjoy the amplifier.
มาแล้วมาแล้ว
Impervious! I will turn down extra protection.
I'll patch you up.
Did you even train for this?
กูต่อยนี่ล็อกเก็ตต่อเลยค่ะ
You better get a look behind you.
ขอบคุณนะขอบคุณนะอุ้ยเพื่อนเพื่อนฮิว
I found one of them.
อุ้ยกูรำคาญนี่นั่นมากอุ้ย
You're welcome. Those guys are about to shoot at us.
ไม่ เป็นไรนะคะ ปล่อยมันไป
Well done, little friend.
เก็บเก็บกลับมาก่อน
I suppose that helped.
This is real firepower!
อ๋อโอ้ยเราอยู่ไกลเกิน
I'm afraid.
ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้มันไม่ยอมดันรถนะคะมันน่าจะตายกันหมดเหมือนกันเราถึงแล้วค่ะเราถึงพอยละ
It ain't cheap.
Better stop that vehicle! There's still a chance to stop them! Only sixty seconds left.
ตอนนี้คือ รำคาญในนั้นสุด
I was fine.
รำคาญในโทนี่สตอม
You better get a look behind you.
แป๊บนึงแป๊บนึงไกลเกินไปละ ไอ้ skill เราหาย skill skill เนี่ย skill เอ่อจับพุ่มเรามันหมดไม่มันยัง cooldown อยู่ ไม่เป็นไร ค่ะ
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
You're welcome.
I suppose that helped.
ชนะได้ อยู่ เก็บไป
Better stop that vehicle!
This deserves your attention.
Ready for action.
Ah, thank you.
คือกูได้มันไม่ได้เก่งอะไรนะ นี่ตายแล้วเห็นปะมันไม่ได้เก่งอะไรเธอ สี่สี
I suppose that helped.
่ โอเคช่างมัน
Stop them in their tracks!
สี่ค่ะ
Is anyone willing to help?
Exquisite! Did you even train for this?
เตะ เตะแพ้ค่ะ อย่ามาเล่นนะคะกับแม่ อุ๊ย ใคร
I found one of them.
You stop them in their tracks!
Some uninvited guests. Thank you, dear.
thank you thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Supernova!
I suppose that helped.
I am Asgard's might!
ขอบคุณค่ะ บัมเอ้ายังไม่ตายไปเลย แต่มัน เออ กันไป
Only sixty seconds left.
กันตัวเอง ไปค่ะ อุ้ย เอาได้อยู่ได้อยู่นะ อีกแค่สามสิบวิเอง
This is real firepower!
I found one of them.
กูลำพาอีวันด้านี่เบอร์
You're welcome.
โอ้ว้ายโดนดูด
Final ten seconds!
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Better stop that vehicle! We'll have to keep fighting until we have a winner. There's still a chance to stop them!
I could go for a pick-me-up.
Emma Frost never surrenders.
เมมปากสุด แป๊บนึงนะ
They hit a checkpoint.
อีกหนึ่ง นาทีครึ่ง
Now might be a good time to stop them.
โอ้ย
I will have my revenge for that.
โอเคได้อยู่ค่ะ อย่าตกใจไปนะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นทางมาทางเดียวนะคะ เราสามารถได้อยู่
Only sixty seconds left.
เราตาย เยอะแล้วนะคะ หยุดตายได้แล้ว
Help. So cold.
อ่ะ
It's now or never. Stop them!
This deserves your attention.
This is real supernova!
It was fun. Thank you.
เพื่อนเราจะตายแล้ว
Down to thirty seconds.
กันได้ โอ้โห
Don't give them another inch. Or else. The final ten seconds.
ว้ายชนะ จ้า
Final score, three, two, two.
งงเวอร์ <laughs> คือหลังๆมาเราเล่นเริ่มไม่ค่อยเก่งละ <laughs> จี จีไปหนึ่งแมตช์อีนี่มันเล่นเร็วจังวะ เขาบอกว่าเก้าแมตช์ถึงจะได้ชุดนี้นะคะ อีนี่มึงเล่นเก้าแมตช์แล้วหรอ อุ้ยเร็วเวอร์ โอเคนะคะ ก็ขอให้เล่นดูเป็นครั้งเดียวละกันเนาะ เออเหนื่อยมากเลยเล่นแทงเนี่ยมันต้องแบบว่าหลายอย่างหลายสิ่งเกินนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมถ้าเผื่อชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลค์ว่ะกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างจึ้งหรือเปล่า skin มันจึ้งหรือเปล่านะคะ skin ปกติมันก็จึ้งอยู่แล้วนะเนี่ย โชว์ขาอันนี้โชว์นมค่ะย่อย ผีเปรตกระพือเวอร์คือสวยมากแล้วดูผม ฉันชอบชุดดีมากกว่านะคืออาโดนา
Hmm.
มีความแบบอีที่ปากฟ้าค่ะอีดอก งงมากแต่ว่าชุดเป็นเพชรเวอร์วิบับวิบับนะคะ อันนี้เป็นชุดแบบอ่ะจึ้งจึ้งอ่ะมองตามมองตาม เอออ่ะอุ๊ยแมทนี้สวยเวอร์มา
Mm.
เลิฟค่ะ <laughs> ย่อยอุ้ยจับหัวใจด้วย ไปก่อนนะเจอกันคราวหน้าถ้าอยากดู Emma Frost อีกแล้วก็นะคะฝากคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้า หลายรอบแล้วอืม
Mm.
บ๊ายบาย